ไม่รู้พายุใหญ่อยากเข้าไหมมันบินแบบนี้
นะ พายุ
ก็ว่าไม่รู้พายุใหญ่เข้าไหมเพราะว่าฝั่งนู้นน่ากลัวฝั่งนู้นมืดมิดเลย ถ้าว่ามีอะไรบินแบบนี้ไม่รู้พายุเสียงฟ้าพายุ
ให้ถ่ายอะไรนี่บาเลย
ไม่ตายดูว่านู่น
หรือทำไมอ่ะ
มืดอยู่แล้วก็มีกลุ่มไม่รู้แมลงอะไรบินเป็นกลุ่มแบบมัน
มันเป็นนกอ่ะ
นกไอ้ไรตัวเท่านี้
หรือมันเห็นไกลมันตัวเท่านั้นเลย
ไม่ใช่นกนู่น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 บินหลายนั่นเป็นฝูงเลย
ให้ชอตเลย
ไม่ใช่ผึ้งแน่ถ้าผึ้งมันไม่ใช่บินแบบมัน
ที่ดูเห็นมูที่อันใหญ่
มันเป็นนก
โน้
นู่นนก
นู่นนู่นบินเป็นฝูง
ไม่รู้ออกมาไม่รู้ว่าพายุไหม
นู่นนู่นบินบินอู้ฝั่งนู่นมาจากนู่นนู่น นู่นบิน
มันจะเกิดได้
พายุนี่พายุเข้านี่เพราะตรงนู้นมืดหมด ฟ้าก็ร้อง
ได้แล้วก็เหนื่อยนะ
เดี๋ยวตัวเองถ่าย FP ดูด้วยพอฝนตกหนักฟ้าร้อง พายุเข้า
<laughs> มันเข้าอ่ะ
นั่นไงถ่าย FP ดูด้วย
ฝนตกก็ไม่ฝนตกที่ชุดป้ามัน
ไม่เดี๋ยวมาเลยกันว่าไอ้นู่นบิน
เดี๋ยวมาตรงไหนอ่ะไปทำโมง
นู่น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 มาไวอู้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 ดังอู้เลยนู่นนู่นนู่น
น้อย
นู่นนู่นนู่น
นี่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 
มันใกล้ไม่ใช่เย็นนะโอ้ย
นู่น ซูมดูให้ยุให้
ได้แล้ว